น่าจะคิดถึงคุณ ไออุ่นที่แม่ ให้มา อย่า รอให้จนสายเกินการ อย่ารอจนถึง ขอบพระคุณครับเสียอ้างให้มา2 คนละ 2,000 งั้นร้องถึงเที่ยงคืนเลยไหม ขอบพระคุณ เอาตีหนึ่ง วันพัน ชีพสลายไม่รายชีวา รักแม่วันนี้เถิดน้องพี่อย่าได้ชักช้า อย่าให้ท่านเสียน้ำตา แม่แก่ชราท่านกำลังรอ ทำดีสักคนเพื่อคนเป็นแม่ ต้องเถิดทูลดูแล แม่ ของเราเถิดน้อง อย่ามังสังคม ลงลมลืมแม่ลืมพ่อ วันนี้ทำดีเถิดน้อง อย่ารอพ่อแม่สิ้นลมขอเสียงปรบมือให้กับเสียอ้า ขอบพระคุณสำหรับรางวัลมอบให้คนละ 2,000 เอาอย่าช้าเลยขอให้รางวัลมาเกรงใจตอบแทนกันสักหน่อย
จ้ะ
รำวงสักหน่อยนึง
จ้ะพี่จ๋า
ขอนางรำสัก10 กว่าคน
อ่า
ในจังหวะรำวงตอบแทนค่ากำนนรางวัลเสียอ้ามอบให้ 2,000 หนีไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย อ่ะจังหวะรำวงจะไปเที่ยวสระบุรีกันหน่อยเนาะ
รำวงสละบุรีจ้า
รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีและอย่าหนีหน้าไกล มาแต่นางานชื่นคนอื่นและที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครแม่เจ้าขวัญใจสระบุรี หมวกเหล็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแกก็ใส่เสื้อลายสาวให้ขี้อายลำกับพี่ชายหน่อยสี พระบาทคนดีแล้วก็นำจูจีกับหนุ่มเมืองเพียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวพอคอยกูรำ
น้องโดนก็คนรูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจดำยังคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ ดอกพุธและช่างสดโสภา พี่จ๋ามารำไกลๆ วังม่วงขวัญใจมาสิไวๆแล้วมารำหน่อยสิ
รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีและอย่าหนีหน้าไกลมาเถอะนะงามชื่นคนอื่นละที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี หมวกเหล็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแกก็ใส่เสื้อลายเต่าให้ขี้อายลำกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทคนดีนะก็ลำจูจีกับหนุ่มเมืองเพียววิหารแดงใจเดียวแล้วต้องยืนหน้าเสียวพอคอยคู่รำ
น้องโดนแล้วก็คนรูปหล่อบ้านมองคงไม่ใจดำแกงคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ ดอกพุนและช่างสุดโสภาพี่จะมารำไกลๆวังม่วงขวัญใจมาสิไม่ไหวแล้วมารำหน่อยสิ
เพลงชาติไทยดังก้อง กองโมงเช้า ห้องเพลงเก่าผิวเบา บนเสาไผ่ เด็กน้อยยืนตรงหน้าธงชัยผิวสวายเป็นตา ป่ากันดารครูลำดวนใจดีเกศสีซองนำเด็กร้องเพลงชาติยังชาติชาญแสงเทียนส่องป่า มาสานาอุดมการของครูผู้อาลี เป็นครูใหญ่ผู้น้อยพันลองเสร็จ สอนเสด็จจากปฐมถึงป.4 เงินเรือนพออย่าใส่ ได้ชนปีแต่บางทีต้องขอข้าวหลวงตาตอนเป็นเพนเดือนเก้าราวันพุธ ครูดอนฉุดหายไป ในกลางป่าเด็กน้อยคอยครูผู้เมตตา อักนิจจาครูโดนฆ่ากลางป่าดอยเอาสู้เขาลูก
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำไม่ไรร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปรา ลาตรบรันดีหนาวแข็งสรากแล้วว่าลมรันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวันเมาเมา พันกินหางอายแต่เพื่อนถูกใจนานๆเจอแค่เกรงใจถอยกลาน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเราดื่มน้ำมาพันดื่มฟันละพรอ้อมล้อมชมดาวเอิบเด็กดงดงรวมเรามาเล่ามาลองสมใจทุกคืน อารมณ์ในรถ แอลกอฮอล์ก็แรงยังมาไม่พอแม้มรณาขอเรายิ้มยืนท่านสุนทรภู่ทิศบูรพาอยากยืนอยากบอกแล้วคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์แม่ไร แดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ชอบชาสนามเราไปสุขาวดีรำไรเต็มดวงฤทัยสหายสุรา
อ้าวสามชาบางจ้า พรุ่งนี้จะบวชแล้วนะ ขอลากันก่อน หาไปห่มจีวร ใกล้กันก่อนหลายเดือน พรุ่งนี้ต้องหาแค่หา ขอลาเพื่อนเพื่อน อันละหมดขาดทางเรือ อาจจะเก็บไฟไกลแฟง ถึงคราวต้องจากลงคานแต่ดันไม่นานมากเลยเนื้อแน่ ถึงวันละที่นักจากแฟนขอบวชแทนนะคุณมารดา พรุ่งนี้จะบวชเป็นทรง น้องจงจำว่า ขอให้ได้การดา ศึกออกมาเจอกันขอเสียงแฟนนาคหน่อยจ้า
เอาแฟนหน้าคนไหน เอาแฟนนักมาใหม่ มองไปทำไมถึงไม่เจอหน้า หรือแฟนนักไปมาและจะน้องจักพี่มองหาไม่เห็น เอาแฟนหน้าคนไหน เอาแฟนนักมาใหม่ มองครั้งใดหัวใจหน้าเต้น คนที่ใส่เสื้อลายใช่ไหมใช่ไหมฉันล้อเล่นหรอกคุณ แฟนหน้าคนไหน จีนหรือไทยเล็กหรือใหญ่หรือวัยรุ่น หอมแบบเนื้อละมุนน้ำหอมยังกรุ่นรสอุ่นแก้มนาง เอาแฟนหน้าคนไหน เอาแฟนนักมาใหม่ ช่วยบอกหัวใจเอาไว้เคียงข้าง อย่าปล่อยให้นาคฟันทางนะจ๊ะน้องจ๊ะเห็นใจบางเถิดแฟนอยู่ไหนกันน้องแฟนนาคที่รักทำไมไม่โมหน้ามา ให้เกิดไม่วางใจเจอหน้าไม่มีแก้วตามางานบวชปวดใจ อยู่ไหนกันน้องแฟนนาคที่รักหรือไปงานนาคบ้านไหนเขาเลี้ยงดีเขามีฟอร์มใหญ่ลืมนาคบ้านไหนปล่อยให้เงาเฝ้านาน
หรือว่าเวลาไม่ว่างหรือเดินตรงทางไม่พอจะขอของขวัญเอาขวัญตาว่าจะมาแต่วันอยู่ด้วยช่วยกันพูดมะพร้าวขับรัว
อยู่ไหนกันน้องแฟนนาคที่รักหรือยังไม่อยากโชว์ตัวหรือว่ามีแต่ที่มามัวมาแต่งแย่งตัวไปอยู่ที่ครัวริมทาง
หมดเวล เข็มนาฬิกากำหนดบ๊ายบายบ๊ายบายจำต้องหมดลดเวลาลง หมดเวลาจำต้องลาน้องพี่ ขอให้โชคดีไว้มีโอกาสพบกัน ลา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  ลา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  ขอบพระคุณคณะท่านเจ้าภาพเป็นอย่างสูง ขอบพระคุณเจ้าหน้าขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านที่มาร่วมฟังทำขวัญในเวลาวันนี้ผมธีรเดชและน้องจันจิลาไม่มีอะไรตอบแทนน้ำใจให้ทุกท่านขอให้รวยๆกันตลอดชาติเลย พรุ่งนี้7 โมงเช้าชมดนตรีจากรถแห่ชอช้างมิวสิก 8:30 น.ตั้งขบวนแห่นาคไปอุปสมบทณวัดธรรมนบพัฒนา 10.00 น.ทำพิธีอุปสมบทเป็นเสร็จพิธีกำหนดการอาจจะมีเคลื่อนตามหน้างาน
จ้ะพี่จ๋า
รวยๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ